มองไม่เห็นอะไรแล้ว มองจะจะมองไม่เห็นคนขับแล้ว ลงเอกก็ได้ลงเอกก็ได้ สูงเกิน สูงเกินโบชนะ เออเจ้า เออ โอ้ร้อนมากครับความร้อนเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบองศาครับ เช้าเช้าครับ สวัสดีครับมาพบกับทีมงานเด็กสร้างทางอีกแล้วครับ นี่กำลังเตรียมเติมไอ้ น้ำรถบดอยู่ครับ เจอกันช่วงเช้าๆครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่องเด็กสร้างทางครับ กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ เป็นงานประกบต่อจากของเมื่อวานครับวันนี้ รอรถ ไอ้ทุกยางมาครับ น่าจะมาถึงแล้วครับพวงหนึ่ง เติมน้ำใส่เบรกดาวอยู่ครับ นี่ครับทำ เป็นอาวุธสงคราม <laughs> อาวุธสงครามหนังกระติก เอ้ยน่าจะแดดดีนะฮะวันนี้แดดออกแต่เช้าเลย เจ็ดโมงเช้าครับ แดดขนาดนี้เลย รถปูก็ตั้งลำอยู่ เตรียมความพร้อมเรียบร้อย นนนี่ปูกว้างหกเมตรครับ ปูทีเดียวเลยครับหกเมตร เต็มงานอยู่เต็มรถเลย <laughs> นาหนึ่งชาติชาติจังอย่างนี้ นะเบื่อเจ้านะจัดก่อนนะตัว งั้น เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ตอนนี้ก็เริ่มดำแรกแล้วครับ
แรงเว้ยจากกระสอบสามสิบบาท
ดำแรกมาก็เสียแล้วครับควันมากครับ ร้อนจัด
ร้านส่งเขานั่นน่ะ ร้านธรรมดาเจ็ดสิบบาทเรา
โย้ย ร้อนแท้เราร้อนแท้เรา เตาแรงเตาแรง โอ้ร้อนนั่น มองไม่เห็นอะไรแล้ว มองจะมองไม่เห็นคนขับแล้ว ครับโชเฟอร์ครับมองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นโชเฟอร์เลยครับควันแต่เช้าเลย เริ่มแล้ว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  เฮ้ยว่าแต่กันกลัว น่ะเต็งด้วย ดันดันละโก้เต็งดันดันกับโก้ลากถอยหลังบ้าน เออโก้ถอยหลังเลย เออนั่นแหละไม่ต้องหักแล้ว เออ ปนั้นแหละปนั้นแหละ ดันไปหน้าแล้วก็ลากถอยหลัง มันมีชั้นสองอีกไม่เป็นไรหรอก ทีมงานตั้งสกาวอยู่ ลงอีกก็ได้ลงอีกก็ได้ สูงขึ้น สูงขึ้นบัวจะน้ำ เออเจ้า เออ เออปนั้นแหละปนั้นแหละปนั้นแหละ กำลังแต่งรอยต่อครับ อ๋อโดนขาแล้วโดนขาแล้ว นี่อับปากเอง ดันไปดันไป อ๋อ ตีแรงตีแรงนะกี้ ดันจมูกขึ้นดันจมูกขึ้นปุ๊ ตีแรง โอเคเสร็จเรียบร้อยครับแต่งรอยจอยครับรอยประกบครับ ตีเลย ตีเงยเลย
ต้องขึ้น
ตีดันดันจะดอกตะกี้เตารุเตาไอ้รุไปตะกี้ บนเอาจะ สอดแสงสอดแสงไว้ เม็ดใหญ่ ดันกองไว้เลยเม็ดใหญ่
โอ้มาตักตักอมตัก
ตักสาดไปข้างในเลย เออวันนั้นแหละ เออวันนั้นแหละ ตรง นั่นแหละเผื่อมันสุดบ้าง เผื่อเผื่อมันสุดบ้าง
เอออเมริกอเมริกโฆษณาเลยนะ
ฮะ
เอาไปไว้ฮะ อเมริกโฆษณาอะไรเว้ย
โฆษณาแล้ว ไว้วางเลย
ไปฮะไปดูเรา
ที่ไอ้โมกูไฟเจ้าเองจะตึง <laughs> แซงข้าว
ไปกูโคเลย
แม่น่ะ ก็น้อยเนาะเขาฟังเลย
ไป
ฟังเลยra
มุกมุกอ่ะมุกอ่ะบ้าบังไป
à bằng tách này
พร้อมมันไป
à pu ấy sang châu này sẽ pu
ไอ้ก็เสียเบอร์
bằng rốt
เออ
มาเปียก ดู
đem ấy bằng rốt kia bữa bằng rốt xịp lô
โรย เร็ว
เออเลยบังรถโล
bằng rốt do sơn này sẽ pu
ไอ้ปันดูแล้วดูนี่ดูนี่อ่าตอนโอ
บังดู
โอรับที่ก็รถหกร้อยส่วนจบพอดีเสียเบอร์
bằng tập đâu
เออ
bằng pi đâu
อ่ะเปียกเราโจบรถมือที่เปียกเร็ว อ่าจะปันนะปีดึกเนี่ย
อันเดียวดูไง นี่ว่าบังพอดีนั่นไง
โน้ตมันไปที่
อืม
พบ
ไปอยากดูบ่
พบพบปืนหนึ่งอากีอะไรก็พบปืนน่ะก็ยามบ่ปัดยามบ่
ปืนเนาะ
พบปืนนั่นดอก
ปืนเลยขาปืน
ไปมันไปน้อยฮะ
เออในปันด้วย
กี่ไปยวง
ขมิ้งđó nó của rí
เออ เออใช่ขึ้นมาละเขาว่าไง
โอ้ร้อนมากครับความร้อนเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบองศาครับ เช้าเช้าครับ ก็หมดแล้วครับดำหนึ่งครับ ก็รถยางก็เตรียมมาแต่งชั้นสองนะครับจอดไว้ครับ ถนนปูสองชั้นครับสายนี้สองชั้น จากห้าเซนครับเป็นสิบเซน ว้าวไป ก็ความหนาอยู่ที่ห้าเซนเหมือนเดิมครับ ร้อน รอบนครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ยังไง